งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว
คุณครูบุญฉลอง พลาลี เกิดวันพฤหัสบดีที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ การศึกษาสูงสุด ครุศาสตรบัณฑิต เอกคหกรรมศาสตร์ วิทยาลัยครูอุดรธานี เริ่มรับราชการวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2537 ที่โรงเรียนบ้านห้วยขอก อำเภอปากชม จังหวัดเลย ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่ 2 ทวีติยาภรณ์ ความภาคภูมิใจ การได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถของความเป็นครู ผลงานที่โดดเด่นได้รับรางวัล 100,000 ครูดี ประจำปี 2554 คติประจำใจ ทำดีที่สุดในจุดที่เรายืน
เรียนกับครูบุญฉลองมาก็ 3 ปีแล้ว ระยะเวลาที่ผ่านมาก็รู้สึกดีค่ะ ครูบุญฉลองเป็นคนที่จิตใจดีทำกับข้าวอร่อย รักในงานฝีมือ เย็บปักถักร้อย คุณครูเกษียณออกไปแล้ว ก็ขอให้อย่าลืมความทรงจำดีๆ ที่มีต่อนักเรียนประสานมิตรทุกคนนะคะ ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วย สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุดท้ายนี้ขอให้คุณครูมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณนะคะ
ค่ะ หนูก็เรียนกับคุณครูบุญฉลองมาหลายปี เกษียณไปแล้วก็ขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะคะ
คุณครูบุญฉลองนั้นเป็นครูที่ท่านใจดีมาก ก็ขอให้คุณครูบุญฉลอง ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขด้วยนะครับขอบคุณครับ
คุณครูบุญฉลอง ท่านเป็นครูที่ มีความเอาใจใส่กับเด็กนักเรียน นะครับรับผิดชอบในงานที่ทำ เห็นท่านหนักหลายๆเรื่องหลายๆทางนะครับซึ่งตัวท่านเองก็ มีความมุ่งมั่นนะครับในงานที่รับผิดชอบนะครับ หลังจากนี้ไปก็ขอให้ท่านได้ดูแลสุขภาพนะครับให้ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่ในเส้นทางที่61 62จนถึง70 80 ปีนะครับด้วยความร่างกายแข็งแรงนะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็ ให้มีชีวิตในเส้นทางที่61นั้น ด้วยความสุขนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูบุญฉลองเป็นคุณครูที่น่ารัก มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกๆคน ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ร่วมงานกันมา คุณครูบุญฉลอง ผู้มีแต่ให้ ชอบอาสาช่วยเหลืองานด้านต่างๆเสมอมา คิดแล้วน่าใจหายนะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน คุณครูบุญฉลองก็จะไปใช้ชีวิตหลังวันเกษียณกับครอบครัวกับบุคคลที่รัก ขอบคุณสำหรับความทรงจำดีๆ ที่มีให้น้องคนนี้ ในโอกาสนี้ขออวยพรให้คุณครูบุญฉลองพร้อมครอบครัว จงมีสุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์ มีความสุข มีความเจริญ สมหวังในทุกสิ่งที่ก้าวเข้ามาในชีวิต ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายวราวุธเสียงหวาน ชื่อเล่นครูมอสครับ วันนี้นะครับกระผมก็จะมาพูด ถึงความในใจที่มีต่อคุณครูบุญฉลองพลาลี หรือคุณแม่หลองลี่นะครับ ตั้งแต่ที่กระผมได้เข้ามาบรรจุรับราชการครูที่โรงเรียนประสานมิตรวิทยาแห่งนี้นะครับ ก็มีคุณครูหนึ่งท่านนะครับที่ได้ ทักไลน์มาหานะครับ นั่นก็คือคุณครูบุญฉลองพลาลีนะครับ หรือคุณแม่หลองลี่เนี่ยทักไลน์มาหานะครับว่าเป็นคุณครูใหม่ใช่ไหม มีที่พักแล้วหรือยังนะครับ พอหลังจากที่เข้ามาบรรจุที่นี่จริงๆนะครับ และได้ร่วมงานกับท่านนะครับ ท่านเป็นคุณครูที่มีความใจดีมากนะครับ และท่านยังคอยสนับสนุนในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านกิจกรรมต่างๆ การเรียนหรือแม้แต่งานวิชาการต่างๆนะครับ ท่านคอยสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ จึงทำให้เป็นที่รักต่อคณะครูและนักเรียนทุกๆคนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ทางโรงเรียนประสานมิตรวิทยาของเรานะครับ ก็คงขาดบุคลากรที่มีคุณภาพไปอีกหนึ่งท่านนะครับ กระผมก็ ขอให้คุณแม่ลองลี่นะครับ มีความสุขในวัยเกษียณนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ สุดท้ายนี้กระผมก็จะรักและคิดถึงคุณแม่ลองลี่เสมอนะครับ ขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกันมานะครับ ท่านเป็นคนที่มีอุปนิสัยที่ดีมากๆนะครับ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คณะคุณครูทุกคนนะครับ และที่สำคัญครับ ท่านเห็นน้ำกินแซ่บอีหลีครับขอบอกเลยครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอมอบกลอนเล็กๆน้อยๆให้กับท่านนะครับ ขออัญเชิญคุณพระศรีที่เรืองฤทธิ์ เนรมิตพรชัย ให้รักษา อัญเชิญองค์เผ่าพงศ์วงอินทรา น้อมพรมา แด่ครูผู้เกษียณเทิน บาย
วันนี้ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณครูบุญฉลองหรือคุณยายหลอง ก็รู้สึกใจหาย ที่คุณยายบุญฉลองจะได้เกษียณหรือไปพักผ่อนแต่ก็ยังมีความคิดถึงอยู่ตลอดเวลาก็เป็นที่รักของทุกๆคนเป็นคนที่แสนดีและอบอุ่น มอบความรักให้ทุกๆคน อย่างเป็นกันเองและเสมอมา รักและคิดถึงคุณยายบุญฉลองตลอดเวลานะคะจะคอยเป็นกำลังใจให้คุณยายตลอดเวลานะคะคุณยายบุญฉลอง
สวัสดีค่ะ ความรู้สึกนะคะที่มีต่อแม่ครูบุญฉลองนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาปฏิบัติงานที่โรงเรียนประสานมิตรวิทยานะคะ แม่หลองก็เป็นทั้งเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่คนหนึ่งนะคะ ที่มีจิตใจดีมากนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ สนับสนุนลูกๆนะคะ สนับสนุนคุณครูทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรืออาหารนะคะ คุณแม่เป็นคนที่จิตใจดีมากๆ เมื่อแม่หลองเกษียณแล้วนะคะ ความรัก ความดีของแม่หลองนะคะ ก็ยังตาตึงอยู่ในใจนะคะ ก็รักและคิดถึงตลอดไปค่ะ ขอให้คุณแม่สู้ๆนะคะ รักแม่หลองมากๆค่ะ
รักแม่หลองนะคะ
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. They don't know how long it takes waiting for a love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you, I promise you I will. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.